นายแบงค์ยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งออกมาบอกเลยว่าคนละครึ่งเนี่ยแหละครับไม่ใช่นโยบายประชานิยมแต่เป็นก้าวแรกในการเป็นรัฐสวัสดิการของคนไทยอย่างแท้จริงแถมช่วยได้เยอะเลยนะฮะลดเศรษฐกิจนอกระบบลดเหลื่อมล้ำ SME กลับมาแข็งแรงแล้วก็ไม่ทิ้งหนี้สาธารณะให้อนาคตเบ่งบานจนกระทั่งไปชนเพดานกฎหมายนะครับ เรื่องนี้ครับช่วงนี้กำลังฮอตเกี่ยวกับเรื่องของคนละครึ่งกันนี่นะฮะ เรื่องนี้ครับคุณปิติตันทเกษมนะประธานเจ้าที่บริหารหรือว่า CEO ของ TMB ธนชาติหรือว่า TTB นะครับแกโพสต์ Facebook เสร็จแล้วก็มีคนเอามาแชร์กันเยอะนะครับก็พูดถึงเกี่ยวกับที่มาที่ไปไปไงไปไงต่อหรือไม่ไปยังไงเกี่ยวกับคนละครึ่งเนี่ยนะครับซึ่งโครงการคนละครึ่งรอบแรกเนี่ยนะครับก็อย่างที่ทราบมาดีครับเกิดขึ้นในยุครัฐบาลก่อนที่จะมีการจัดการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เนี่ย CEO ของ TTB เนี่ยแกก็ล่ายาวออกมาว่าคนละครึ่งเนี่ยนะครับ มันเป็นโครงการที่เกิดขึ้นในช่วงไหนจำได้ไหมโควิด มันเป็นโครงการที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดก็ตอนนั้นก็จำได้ไหมฮะเศรษฐกิจแย่ทั่วโลกเลยประเทศไทยล็อกดาวน์ shutdown ทำมาค้าขายก็ไม่ได้ไปกินไปใช้อะไรก็ต้องอยู่ที่บ้านล็อกตัวเองอยู่ในห้องอีกต่างหากการค้าขายต่างๆนั้นถูก freeze แช่แข็งหมดโดยเฉพาะไอ้เจ้าโรคโควิด -19 เขาก็เลยดีไซน์นะฮะโครงการที่บอกว่า รัฐบาลครึ่งหนึ่ง คนซื้อคนใช้ครึ่งหนึ่งเอาร้านค้าเข้ามารับประโยชน์เสร็จแล้วจ่ายคนละครึ่งมันกระตุ้นทั้งคนรู้สึกซื้อกับคนที่ขายของถูกไหมฮะทีนี้อันนี้สรุปง่ายๆมีแค่นี้ มาไงไปไงต่างๆเนี่ยนะครับท่าน CEO คนนี้ก็บอกว่าโครงการเนี่ยนะครับเพื่อที่ให้ธุรกิจกับคนไทยเนี่ยประคองตัวเองช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเขาบอกเลยเจตนาที่แท้จริงไม่ใช่การแจกอย่างเดียวนะฮะสำหรับโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะครับทีนี้ในฝั่งประชาชนเนี่ยก็แจกทั้งหมดเลยในฝั่งประชาชนเนี่ยแกมองว่าไอ้คนละครึ่งเนี่ยนะลดค่าครองชีพได้นะฮะเพราะมันถูกออกแบบมาไม่ใช่แค่ว่ารอรับเงินหรือรอรับการแจกเงินเหมือนกับนโยบายที่เรียกว่า populist policy หรือนโยบายประชานิยมทั่วไปนะครับแต่ว่าโครงการนี้มันมีแรงจูงใจให้ต้องออกมาทำงานและพัฒนาตัวเองอันนี้คือในแง่ฝั่งประชาชนถูกไหมฮะอันในแง่ร้านค้าเป็นไงล่ะพอเข้าโครงการคนละครึ่งแกก็บอกว่าเปิดโอกาสให้ธุรกิจขนาดเล็กซึ่งมันเคยอยู่นอกระบบพูดง่ายๆไม่เสียภาษี เข้ามาสู่ในระบบเพราะว่าร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเพราะอย่างน้อยของตัวเองก็ได้ขายได้แม้ว่าจะขายได้ไม่เต็มร้อยแต่มันก็มีเงินเข้ามาครึ่งหนึ่งเนี่ยคุณต้องลงทะเบียนเห็นไหมนั้นร้านค้าที่ไม่เคยลงทะเบียนอยู่นอกระบบไม่เสียภาษีตอนนั้นโชคดีเพราะมันไม่มีโรคเจ็บป่วยได้ไข้คนก็จะมาซื้อตามสตรีทฟู้ดอะไรก็ว่าไปแต่นาทีนี้ต้องเข้ารับเงินก็ต้องเข้าโครงการเข้าโครงการก็คือเข้าสู่ระบบเห็นไหมฮะเขาก็เลยมองว่าในแง่ร้านค้าเนี่ยมันก็ธุรกิจขนาดเล็กก็เข้าสู่ระบบนะ เสร็จแล้วก็ได้แต้มต่อในการแข่งขันกับธุรกิจขนาดใหญ่อันนี้เป็น question mark ใหญ่ต้องไปดูกันนะครับรัฐได้อะไรตอนนั้นคนละครึ่งเนี่ยนะฮะแกบอกว่าดึงเศรษฐกิจเข้าสู่ระบบแล้วก็วางเกี่ยวกับเรื่องของภาษีรากฐานของภาษีคือมันเป็นเป้าหมายของรัฐบาลชุดนี้และชุดทั่วประเทศทั่วโลกครับว่าต้องการอยากให้เข้าระบบเยอะๆเพราะประเทศไทยเนี่ยมีเศรษฐกิจนอกระบบเนี่ยนะครับเกือบครึ่งหนึ่งของมูลค่าเศรษฐกิจประเทศไทยนะ ไอ้ที่แบบไม่ต้องเสียภาษีอยู่นอกระบบไม่ได้เสียภาษีไม่ได้ไปลงทะเบียนแล้วก็จะมีพวกประเภทใต้โต๊ะใต้แบงค์ใต้เงาสีเทาสีดำอะไรเยอะแยะมากมายแต่พวกนี้คือนอกระบบทั้งหมดเนี่ยนะครับทีนี้หลักคิดสำคัญนะฮะของโครงการคนละครึ่งรอบแรกนี่นะฮะนายแบงค์ท่านนี้เนี่ยครับก็บอกว่าประชาชนลดภาระร้านค้าได้รายได้แนวคิดมีแค่นี้เองนะครับเขาบอกว่าเป็นการทดสอบว่าตกลงแล้วเนี่ย ถ้าระบบนี้รอดนะครับแล้วไปต่อเนี่ยมันจะเป็นก้าวแรกของการทำรัฐสวัสดิการแบบยั่งยืนโปร่งใสและเอาเทคโนโลยีมาช่วยนะครับทีนี้โครงการเนี่ยนะครับเขาออกแบบมาในช่วงตอนนั้นเนี่ยก็คิดให้เห็นเลยว่าฝั่งประชาชนเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะคือกลุ่มรายได้น้อยอันนี้ก็จะได้สิทธิ์ในรูปแบบลดต้นทุนการช่วยชีวิตที่แตกต่างกันนะฮะส่วนกลุ่มคนชนชั้นกลางก็ใช้ระบบวัดหารครึ่ง กรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งคือ co-payment นะครับแต่ก็ไม่ถึง 50-50 คืออาจจะเป็นสัดส่วนเช่นจ่าย 30 แล้วก็ 70 อย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มคนมีรายได้สูงพวกนี้ก็จ่ายภาษีแล้วก็ได้สิทธิ์คืนภาษีคล้ายๆกับช็อปช่วยชาติ tax rebate เห็นไหมฮะทั้งหมดนี้แหละครับเขาก็เลยบอกว่าเนี่ย คนละครึ่งรอบแรกเนี่ยมันถูกดีไซน์ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งหมดเลยนี่นะครับนั้นถ้าหากว่าอ่านไปอ่านมาโดยสรุปแล้วนี่นะครับนายแบงค์ท่านนี้ก็บอกเลยครับว่า คนละครึ่งไม่ใช่นโยบายประชานิยมแต่เป็นก้าวแรก step แรกเลยนะฮะในการไปสู่รัฐสวัสดิการของประเทศไทย ซึ่งก็ยากลำบากทุกวันนี้นะครับและสิ่งต่างๆที่แกมองคือคนละครึ่งเนี่ยนะฮะมันช่วยแก้ปัญหาหลายอย่างคือไม่ใช่แค่กระตุ้นเศรษฐกิจเฉพาะหน้าระยะสั้นอย่างนี้นะครับ แต่ปูทางไปในอนาคตได้ด้วยคืออะไรรู้ไหมฮะคนละครึ่งลดความเหลื่อมล้ำในสังคม คนละครึ่งเนี่ยหนุนให้ธุรกิจ SME ที่ว่าร้องแย่ๆจะไม่ไหวปิดเจ๊งกระนาวเนี่ยนะฮะกลับมาแข็งแรงขึ้นเพราะโครงการคนละครึ่งนะฮะต่อไปฮะโครงการคนละครึ่งลดเศรษฐกิจนอกระบบก็คือดึงเอาที่อยู่นอกระบบเนี่ยก็เข้าไปสู่ระบบโดยการลงทะเบียนเสียภาษีหรือไม่เสียภาษีนั่นก็เดี๋ยวต้องไปดูกันต่อไปนะฮะเนี่ยเขาบอกว่าแก้ได้หมดเลยนะครับถึงได้ถามท่านผู้ชมไปนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยนะโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะครับไม่ใช่โครงการประชานิยมท่านผู้ชมคิดว่าจริงหรือไม่จริง ถ้าไม่จริงพิมพ์จริงนะฮะถ้าจริงพิมพ์จริงนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นแนวคิดหลักการอธิบายนะครับจากมุมมองของผู้บริหารธนาคารว่าเนี่ยมันเป็นโครงการที่ดีแก้ลดทุกอย่างนะครับแล้วก็ช่วยให้กับหลายๆอย่างอย่างเช่นในแก้เหลื่อมล้ำในสังคมธุรกิจ SME ก็กลับมาแข็งแรงมากขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ทำให้เกิดภาระหนี้กับรัฐบาลในอนาคตเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาสะท้อนกันออกมานะครับ